ฮันแน่เพื่อนๆ เมนูเช้าวันนี้ เกี๊ยวน้ำอีกแล้วจ้า เกี๊ยวน้ำร้อนๆ อร่อยอร่อยจ้าเพื่อนๆ ใส่กวางตุ้งนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นที่เราชอบ แล้วก็ รู้สึกว่าแม่จะมีหมูหมูเด้งด้วยนะคะ นี่ค่ะหมูเด้งนะคะ อันนี้คือปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาชิมกันสักนิดนึงนะคะ อือหืออร่อยจ้ะเพื่อนๆ ร้อนๆแบบนี้ แล้วก็ มื้อเช้าท่ามกลาง อือหือ มื้อเช้าที่สวนต้นไม้อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ตอนเช้าๆถ้าเราได้กินอะไรที่มันร้อนๆจะดีต่อใจมากๆ กินแบบมีความสุขอีกแล้ว นิชาใส่เกี๊ยวมาแค่ห้าตัวนะคะเพื่อนๆ กำลังอ่ะอิ่มพอดีนะคะสำหรับเกี๊ยวห้าตัวร้อนๆนะคะ เดี๋ยวขอคนให้ความร้อนเขาออกนิดนึงนะคะเพื่อนๆดู มาแบบนี้เลยจ้า เด็ดครับเพื่อนๆ หมูเด้งกันสักนิดนึงค่ะ หัวไชเท้าค่ะ มาค่ะตัวที่สอง ขออนุญาตยกนิดนึงนะคะ ซดน้ำร้อนๆเพื่อนๆมันดีต่อใจมาก กินแบบมีความสุขนะคะ กินแบบมีความสุข ลูกชิ้น ตัวที่สามกำลังจะ จัดการตัวที่สามนะคะ อร่อย อร่อยดีต่อใจ บอกได้คำเดียวว่าอร่อย กินอะไรก็ได้ที่อร่อยนะคะ อืม เหลืออีกแค่สองตัวเดี๋ยวขอตัวไปทานต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ